สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระมหาศิริกรชัย กิตติเมโธ ท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวาย และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุรีรัตน์ วงศ์จันทร์ กัลยาณมิตรเกรซ นอร์วิช กัลยาณมิตรอิสรพงศ์ สามหมอ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค โดยกัลยาณมิตรประภาพร คาลเดอรอน และกัลยาณมิตรพูนศรี ด่านวนิช เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรสมบูรณ์ นาคหนุน เป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานบุญพิธี และสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ให้พรเป็นภาษาบาลี จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แล้วถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติกันทุกท่านค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุค่ะ